ทางนี้
จะไปไหน
<laughs> ไม่ได้สูงเลย เดี๋ยวพาไปสูงของจริงแล้ว <laughs> เนี่ยที่ป้าบอกว่าตรงนี้มันสูงกว่า เพราะว่าต้อง ขั้นนี้ก่อน แล้วก็มานี้
ทำไมมันสูงกว่าเดิมวะ
เอาให้เลือก พาแบงค์นอกไม่ได้แน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับ มีมือใหม่อยากตกหมึกติดตามมาด้วย เมื่อกี้ก็พาไปลองดูแล้วครับ บริเวณหลังป้ายเช็คอินวัดบ่อทองหลาง แต่ก็อย่างที่เห็นครับ <laughs> ไม่รอดครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อย พามาลุยน้ำตกหมึกแทน ช่วงนี้ที่บางสะพานก็ หมึกเริ่มมีตัวดีครับ แต่ก็ต้องเป็นช่วงที่คลื่นลมสงบสงบหน่อยนะครับ บางวันมันมีคลื่นแรงเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันครับว่ามือใหม่ จะหาหมึกเจอหรือเปล่า <laughs> ไปกันครับ เดินมาทางนี้เรื่อยๆแสดงว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราจะไปนั่งนู้นเหรอ
มาตรงนี้แหละ แต่ว่าจะเดินเลียบในน้ำไปทางนู้น เป็นการตกเลียบไอเนี้ยเลียบหินเนี่ย
เขาดูเดินแบบหมดหวังเนาะ
อืม อ้าว <laughs> เฮ้ย
เนี่ย
นี่ดูนี่ก่อน
ทำไมเหมือนปลาว่ายน้ำเลยวะ
ก็เหยื่อปลอมให้มันเหมือน ออกแบบให้เหมือนนะนี่ ดูดูดูด้วยว่าเผื่อด้วยว่าเวลาคลื่นมันมาไม่ถึงโทรศัพท์เออมาถือคันให้ก่อนมา
แป๊บนึง ไม่
ลึกลงมาหน่อย
และมีหิน เฮ้ยกล้องโดนอะไรปะเนี่ย
ได้ได้ได้
โอ๊ย แต่เราเนี่ยดันไปด้วยปลาไข่
เฮ้ย เปียกหน่อยแล้วด้วย แต่ตอนนี้กันน้ำมั้ง
ฮะ
ดูนี้แหละน่าจะเวียงไป
ชิบหาย เกี่ยวไปโดนหัวก็ทำไงอะ ไม่ดี ไม่กล้าเหวี่ยงอะไปทางนู้น
มามามาฝั่งนี้ แล้วก็เวียงไปทางโน้น
เอาแล้วนะ
อืมอย่างนี้เลย
ปึ๊บปึ๊บ ขอตัวหนึ่ง อืม
แกก็ข้างหน้าใช่ไหม
อืม
ทำไมโยกงั้น
<laughs> แกไม่มีแรงอะไม่มีแรงตวัดแบบป้าบอยอะ
สะบัดมือเหมือนสะบัดปลายคัน ไม่ต้องไม่ต้องวัดอีก เฮ้ยได้แล้ว สักตัวดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋ออยู่ทางนี้นี่
ฮะ
เดินเดินมาทางนี้ เอาอีกแล้วไปเฮ้ย ถึงแล้วนี่หว่า
ทำยังไงอะทำยังไงอะ
กลับมาอีก กลับมาทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่ จะไปทางนู้น ไปไหน คำหนึ่งคำ จะไปตรงไหนอะ จะไปอยู่ตรงไหนดีแล้วเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เบี่ยงตรงหน้าไปเลย
ให้ฉันไป อ้าวแล้วมันจะไปชนกันปะวะ
เบี่ยงไปเลยเบี่ยงไปเลย ไม่เป็นไรเบี่ยงไปเลย
คู่อะไรอ่ะ
หมึก บางทีมันมาเป็นคู่ เออ กุ้งมันจะโดดแบบเร็วๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างนี้มันจะไม่ได้แบบวืบวืบอย่างนี้ไง เฮ้ยเฮ้ย ลากไปเลยนะ
เอาได้แล้วเหรอ
ยังหลุด อยู่แล้ว
ทำไมได้กันหมด
หมึกหรือเก๋าวะ
อุ้ย
เก๋า
ทำไมได้อ่ะ
ไม่ใช่หมึกไม่ใช่หมึก ปลาเก๋า รอบ
โอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย สายหัวดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลยแม่
เออทำไงอ่ะ
ทำอย่างที่สอน
เฮ้ยเอาไป
ทำไม แสดงว่าตอนนั้นมีกอง
หนึ่งสองชัง หึเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยแบตหมดแบตกล้องหมดเสียดาย
แกเปิดกล้องอยู่
อืมตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยตกใจแล้วตาย อืม แสดงว่าถึงพื้น
คือแม่งเอ้ย
พยายามรีบไป
ทำไมนะทำไม ยายที่ยายที่ยายที่ จะไปฝั่งโน้นแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยอะไรไม่รู้มาแล้วหนึ่ง
ทำไมไม่ได้มั่ง
โอ้ยพ่นน้ำด้วยโอ
ปลาวาฬเหรอ
้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะหมึกเหรอ
หมึกสิมาดูครับตัวสวยด้วย
ตัวเท่าไหร่ ซื้อ เฮ้ย
สีสีสันให้ป้าก่อน
ทำไมมันพ่นน้ำอ่ะ
เอ้าก็หมึกมันพ่นน้ำนะอย่าดู
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
ดำไหมหน้าป้าหมึกมันก็พ่นที่หมึกปกติเอ้ยมาแล้วหนึ่ง
ทำไมยังไม่ได้
โอ้ยกล้องเอ้ยไม่ได้นะเธอเลยอือหือดำเมี่ยมเลย
โอ้โหทำไมไม่ได้บ้างอ่ะเพราะอะไร เหตุใดถึงไม่มาจะต้องได้ตัวหนึ่งกลับมา
พยายามเข้า
Fighting ทำไมได้แล้วอะ
ปลาเก๋าอุ้ยอุ้ย
ทำไมทำไมอะไม่ได้บ้างก็อาจเปลี่ยนที่
ดูก่อนไม่รู้ว่าปลาเก๋าหรือหมึกโอ้ยหนวดเฟิร์มมาเชียว เฮ้ยเฮ้ย
หลุดเหรอ
มีปลาจะมากินมัน
โอ้
แบตหมดแล้วอ๋อยังอยู่เว้ยแบตยังมี
อืม
เนี่ยหมึกหมึกหน้าตาอย่างนี้นะ
<laughs> โหย
สองนะครับปลาหนึ่งนะครับ
ชี
ปลานี่ไม่นับถือว่าฟุก
แกม มีสิ่งที่ว่าบอยไม่มีถุงเท้า
อ๋อได้มาหนึ่งแล้วนี่เออ ลืมนับ แฮมพนที่หมึกให้หมดแล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ยหมุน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 เรื่อยหมุนเรื่อยหมุนเรื่อยหมุนเรื่อย
เหนื่อย
หมุนเรื่อยหมุนเรื่อยอะไรวะ โอ้ยหมึกหมึก
<laughs>
เฮ้ยหมึกมาจริงเลย พอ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 
คุณจบไปแล้วเลยอ่ะจบไปแล้วเลยจบไปแล้วเลย
เก็บ
กลับบ้านได้แล้ว
โอ้ยตัวสวยด้วย ถึงทะเลแล้ว คุยได้แล้วอย่างนี้
ตกมาชาติกว่า มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
อยู่ที่เดิมตามไปที่เดิม
แป๊บนึง
โอ้ยสามหนึ่งก็สามหนึ่ง สามหนึ่งนะจ๊ะไม่ใช่สองหนึ่ง
สามสอง
สอง
ทุ่งนา
นับเพื่อภาคภูมิใจจริง เนี่ยหมุนหมุนมาหมุนมาเรื่อยๆแต่ว่าอย่าให้หย่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไกลๆอ่ะมันติดมา
ไม่คิดว่าแรงมันเยอะขนาดนั้นไง
เพราะเราไม่รู้ว่ามันอ่ะ
อยากเอามันออกบ้างอ่ะ อยากจับบ้างอ่ะ
โอ้มันหลุด จับตัวกุ้งขึ้นมา จับตัวกุ้งยกขึ้นมา
เดี๋ยวก็
เออ
ก่อนนะ
อ่ะเอาใส่ตรงนี้ก่อน
อย่าอย่างนั้นอ่อน
อ่าแล้วก็เออนั่นน่ะ อืม
โอ้ โหอะไรวะ อืมทำไมไม่ได้บ้างอ่ะ
สี่ตัวได้กับข้าวแล้วเอออันนี้โอเคผัด อะไรนะ
ทอดกระเทียม
ข้าวกระเทียมก็โอเค
กรอบๆอ่ะ ทอดไปเลย <laughs> ที่ตรงที่มันของแก้ม ทำไมไม่มาหาพี่ละน้องจ๋า ทำไม
รู้สึกยังไงหมึกหมึก
เมื่อกี้ตกยังไงวะทำไมถึงได้วะอยู่ๆก็ได้อะ อันนั้นก็คืออยู่ๆก็ได้เลยอะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
จริงๆก็ก็เหมือนที่ป้าบอกไงมันกินจังหวะที่เราปล่อยเหยื่อลงน้ำเราอยู่นิ่งๆ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ฮะฮะทำไมไม่มีทำไมไม่ได้อยู่คนเดียว
ตีไปตรง ตีไปทางโน้นตีไปตรงกลางสะพานนู้น
แล้วแกไม่กลางสะพานตรงไหนวะ
ตีแข่งยาวๆหน่อย
แค่นี้นี่เราก็จะจมน้ำอยู่แล้ว อะไรอะหมึก
หมึกดิ ตัวตรงนี้ตัวสวย พ่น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  พ่นก็ดีดิ
เฮีย
ไงเรา ดีนะมือขวางอยู่ ถือ ถือหันท้องมันออกไป
อุ้ย น้องพ่นเก่งว่ะ กลางสะพานใช่ไหม อยากได้อีกตัวนึง
เดี๋ยวลองคันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่เกี่ยวหรอก
ยังไงอ่ะมาแล้วอ่ะ มาทำไมอีก
ทำไมถึงเป็นคนเดียว
โน่นกินอยู่นู้นโน่
ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็มีอะไรอวดแหละ
อืม
ห้าเหรอ ปลาปลาเก๋าหนึ่งหมึกสีไม่ใช่เหรอ
หมึกหมึก
อุ้ยทำไมมันสีดำหมดเลยเหรออู้
หมึกต้องห้าดิป้าตกได้สี่ตัวไม่ใช่เหรอ
อู้ มันหลุดไปเหรอ
อืมไม่หลุดว่านี่เห็นอยู่สี่ตัวป่ะนี่ตัวดำๆสี่ตัวป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
นับไม่ได้อะมันอยู่ใกล้กันหมดมันกลืนกันไปหมดไปดูบนบกไป
ไปก่อนนะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับการตกหมึกครั้งแรก
ดีค่ะ <laughs> ตกได้ตั้งตัวหนึ่ง
อ๋อตัวหนึ่งก็ดีแล้ว
อยากดูอะ กี่ตัวเนี่ย โอ้ มันมีตัวที่
อ่าแช่แช่นะ
นี่ ในกล้องเห็นเปล่าอะ หนึ่ง สอง
ตัวสวยด้วย
ห้ามั้ง ตัวใหญ่ด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าโน
สรุปแล้ววันนี้มือใหม่อยากตกหมึกได้หมึกไปหนึ่งตัวถ้วนครับกับถุงเท้าอีกหนึ่งข้าง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับในการหัดตกหมึกได้หมึกตัวสวยซะด้วย สำหรับคราวหน้าก็คงจะมาตกหมึกอีกสักครั้งครับเพราะดูแล้วตัวสวยอยู่พอสมควร คงจะ ลงมาลุยน้ำเล่นอีกสักครั้ง สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ